สวยมาก
ดูกำลังดินแตกก็มี
ไหนคะ
เนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยหูยสวย
ก้มดูเล็บหมู เล็บหมู รอยหมู หมูเดินมานะคะ ก็เลยก้มดู แล้วก็มาเจอเห็ดพอดีเลยเนี่ยกำลังพุบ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 
หุยหมูให้โชค
ขอบคุณค่ะน้องหมู นี่นี่นี่โอ้โหย
อุ้ย
อุ้ยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนะครับ ดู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 พูดพูด
หืม
เนี่ย พูดพูด สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาหาเห็ดอีกแล้วนะครับ ก็มาให้ดูบรรยากาศและความลำบากอุปสรรคมากมายในการหาเห็ดในพื้นที่
กว่าจะได้แต่ละดอก
ในแถวบ้านปันปันนะครับ อันนี้ก็ พ่อกำลังฟันทางอยู่กำลังหาทางไปจุด ไปแหล่งเก่าๆที่พ่อเคยเจอนะครับ เอามาแนะนำให้ปันปันได้รู้ว่าจุดไหนมันขึ้นบ้าง จะได้จำไว้
ถามว่าปีหน้ามาถูกเหรอ มาไม่ถูก
คือพ่อจะชี้เป้าไว้ก่อนเพราะว่า พ่อก็อายุมากแล้วอาจจะขึ้นเขาไม่ไหวเพราะว่า
ใช่
เขานี่มันสูงมากเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะครับเนี่ยมัน เป็นแต่ป่าหมดเลย ล้อมรอบและนี่ก็คือทางที่เราเข้ามา รกต้องฟันตลอดเลยนะครับ นี่ก็ กว่าจะไปถึงจุดหมายก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ดูนะครับกว่าจะฟันไปได้แต่ละทีก็จะเข้าไปได้
ต้องขยันขึ้นเขาไม่ใช่แค่ขยันเดินนะคะ ขยันขึ้นเขาแถวบ้านปันอ่ะมันมีแต่ภูเขาไงแค่บนหัวไร่ก็เป็นภูเขาหมดแล้วนะคะ ก็กว่าจะได้ขึ้นมาถึงก็ใช้เวลานานมาก นี่ต้องขยันขึ้นเขาเราถึงจะเจอ แล้วจุดหมายที่เราเคยเจอที่ที่เราจะไปเนี่ยมันจะขึ้นหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะบางทีอาจจะขึ้นแต่ว่าอาจจะขึ้นหลังจากที่เรากลับไปอาจจะขึ้นพรุ่งนี้ลืนนี้
ก็อยากขยันขึ้นแต่ว่าพอมันขึ้นแล้วไม่เจอมันก็เหนื่อยเข้าใจไหมเพราะว่ามันเขาสูง
ใช่ใช่ใช่
นี่พ่อไปแล้วไปเราก็จะเริ่มเข้าจุดทึบๆแล้วนะครับเป็นอุโมงค์อะ
เอา กินแล้วคนอายุเยอะคนอายุเยอะพาไป โอ้มืดตึ๊บเลยอ่ะ
มืดแล้วนะครับ ไม่ใช่กลางคืนนะครับ
โอ้มีกอไผ่ด้วย เดินดีๆนะ
ไปบอกเดินดีๆ
โอ้ นี่มันกอไผ่
โอ้ไผ่แห้งหมดเลยนะ
ไผ่พันปีเลยดูดิเบลอเลย
ไหน
เนี่ยต้นมันน่าแต่ว่ามันตายอยู่แล้ว
จริงๆมันจะมืดกว่านี้นะครับแต่ว่ากล้องมันทำให้สว่างหน่อย ไป นี่ก็พาทัวร์ชมบรรยากาศในการหาเห็ด
ทีนี้ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเห็ดโคนถึงราคาแพง
แล้วแพงไม่พอ ทำไมถึงหายากด้วยแถวบ้านเรา
หายากด้วย มันไม่ใช่ทุกที่ที่มันจะขึ้น
ไป
ทุกคน พ่อบอกว่าพ่อเจอดอกหนึ่ง พ่อบอกให้รีบไปดูซิว่ามันมีอีกไหม ไป
เอา เมื่อกี้พ่อเขาบอกว่าเจอดอกหนึ่งนะครับ
แล้วเรากำลังชื่นชมกับอะไรนะ หน่อไม้
เรากำลังชื่นชมกับหน่อไม้อยู่ ไหน ไหน
มันมืดเลยเนาะ เยอะ
ไหน เอ้ย เออ เจอดอกหนึ่งแล้วทุกคน
โอ้โห ก้านใหญ่มาก อันนี้ก็บานเน่าไปแล้วเห็นปะ
เออ อันนี้บานไปแล้ว เฮ้ย ขึ้นดอกเดียวได้ไงเนี่ย ทำไมไม่มีเพื่อนฝูงอะ ไหน เดี๋ยวจะขุดก่อนนะครับ เอาละครับ ไม่รอช้า ถอนเลย โอ้ ก้าน เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ยังไม่ถึงจุดหมายแล้ว เจอแล้วดอกหนึ่ง
พ่อก็พาไปหาที่ใหม่ๆ โอ้โห สวยมาก
แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออีกเปล่านะครับ จุดหมายของเรา แต่ว่าเราเจอแล้ว
แต่ว่าเราต้องไปต่อ
เราต้องไปต่อ ทุกคนครับ หลังจากที่เดินมาถึงจุดหมาย แต่ว่ามันไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ผมเดินมาเจอจุดหนึ่ง เลยเรียกปันปันมาดู ปันปันมาดูเร็ว อุ้ย มีทั้งตุ่มทั้งบานเลยอะ นั่นนะ ขาวๆ ปันขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้เรียกให้มันปันขึ้นมา เนี่ย โอ้ย
เฮ้ย ปันเจอแล้วเนี่ย ปันเจอแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ สวยเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ให้มันคุ้ม
ปันกำลังจะเดินลงกลับไปใช้ร่างแล้วนะ เดินดูรอยหมู หมูกินหน่อไม้นะคะ น่าจะเป็นเช้ามืด
นี่ โอ้ย
สวยมาก
ดู กำลังดินแตกก็มี
ไหนคะ
เนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย โอ้ย สวย ถึงจะขึ้นน้อยแต่ว่า
สวย
สวย สวยอยู่ กำลังสวยเลย
แล้วเราก็เจอ แคะก่อนค่ะ หัวหัก
ฟ้าร้องฟ้าผ่าทั้งคืน ครึมครึมครึม จริงๆ มันจะต้องบานแล้ว แต่หัวมันโดนแมลงกินนะครับ
เอ้า ดู เออ ใช่ใช่ใช่ มันน่าจะเป็นชุดเดียวกัน อันเนี้ย
เนี่ย โดนกินหมดเลย หัวหลุด เอาก้านไปก็พอเนาะ
ช่างมัน ช่างมัน พอแล้ว
นี่ก็หัวหลุดปะ
ไม่หลุด
อ๋อ โอเค ยุงเยอะนะครับ ขนาดยากันยุงยังเอาไม่อยู่อะ
ไปข้างหน้า
ยังไม่หายเหนื่อยนะครับ ต้องเจออีกถึงจะหายเหนื่อย
โอ้โหเดินมาไกลมากนะกว่าจะเจอแต่ละหมู่อ้าวดอกนี้
ใช่
โอ้โหดุนกินนะคะ
เดี๋ยวต้องหาดูต่อครับ พอเริ่มมีกำลังใจแล้ว ทีแรกจะถอดใจแล้ว
เดินกลับแล้ว เดินกลับลงข้างล่างแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าขึ้นมาไกลมาก
ใช่ แล้วยังไม่เจอเลยครับ แต่นี้คือผมเดินเดินเดินดูแล้ว เห็นอะไรขาวๆ
พ่อก็เดินกลับไปแล้วนะคะพ่อบอกไม่ไหวแล้ว ก็มาชี้จุดไว้ให้เขาเพื่อมาชี้จุดไว้ให้พวกเรา เพื่อปีหน้าพวกเราก็จะได้เดินหาเองแล้ว
ใช่ ยุงก็เยอะ
แต่ว่ากว่าจะถึงแต่ละปีอะมันรกอะเนาะบางทีก็
ใช่
จำไม่ได้
จำจุดไม่ได้เนาะดอกงามอะบานกำลังน่ากินนะ
อืม
แล้วตัวอะไรมันมากินหัวมันนะ <laughs> สวยจริง
อันนี้ปันเอาถุงมาใส่แล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็อย่างที่บอกครับ ระหว่างทางเห็นไหมครับ ต้องฟันเข้ามาต้องมุดนู่นมุดนี่ ถ้าเอาตะกร้ามาคือมันจะลำบากมากเลยครับ
แต่ว่าใส่ตะกร้ามันสวยก็จริงนะคะ แต่ว่ามันลำบากเกิน
ใช่ ก็คือส่วนมากแถวบ้านเราก็จะใช้แต่
ถุง
ถุงนะครับ
ก็เคยมีปันไปหากับพี่เขา แล้วคนอื่นมาเจอ โอ้ แบกตะกร้ามาไม่ทันคนอื่นเราไม่ได้กินเห็ดแล้ว
เพราะว่ากว่าจะเดินได้มันรกครับ สักหมู่นี้สัก20กว่าดอกนะครับ ไม่เยอะเป็นหมู่เล็กๆ จะเรียกว่าเป็นกระจุกก็ได้เนาะมันไม่ถึงหมู่บานแล้วนะครับ เราก็ไม่ขุดลึกมากสามดอกนี้พร้อมกันทีเดียวเลยนะ นี่
นี่ค่ะทุกคนจุดเดียวนะคะ
โอ้ย
นี่สวยๆเลย ไปเดี๋ยวปันก็จะพาไปดูข้างบนจะลองไปดูก่อนว่ามันขึ้นอีกหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยปันก็จะลงใช้ล่างไปหาต่อดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ใส่ถุงก่อน
กำลังจะใส่ถุง เฮ้ย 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 ปัน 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 เจอ เจอ
อะไร
นี่ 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 ยังไม่หมด เพิ่งเจอ เนี่ย
อุ้ย เปิด เปิด เปิด
กี่ดอก อู้ สองดอก เอ้ย นี่ นี่ มี นี่ ปุด ปุด ปุดอีกเนี่ย ใช่ป่าวะ อ้าว ไม่ใช่ สองดอก อุ้ย ดอกนี้งามจริง อุ้ย สามดอก
อุ้ย อะไรอะ เยอะขึ้นแล้วอะ
เนี่ย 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 มีไหม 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 ลุ้นนะครับ เพิ่งจะดันขึ้นเอง เฮ้ย หรือเรามาไวไปเนี่ย เนาะ ดูดิ โห เดี๋ยวให้มันปั่นมาแค่นะครับ อ๋อ
ขออภัยนะคะ เพราะว่ามันมีแต่หินค่ะ
ขุดลึกไม่ได้
เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้นชุดเดียวกันนะ นี่ถ้าเกิดไม่มองทางไกลนี่ไม่เจอนะ ก็อย่างที่ปันบอกอะนะ คืออะไรนะ เราอะไม่เห็น แต่ในกล้องเห็นปุ๊บ เขาก็จะมาถามว่า ปันปันไม่เจอเห็ดเหรอ ไม่เจอจริงๆ นะ เพราะว่าเราจะเจอแต่ใกล้ๆ ที่เราขุดอะเนาะ
ติด เอ้ย
วันนี้นะคะ พ่อปันอาจจะไม่ได้เห็ด เพราะว่าพ่อก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว อาจจะเดินกลับไปก่อนแล้ว วันนี้พ่อปันต้องได้กินเห็ด ถึงพ่อไม่ได้ปันยังได้นะคะ
ดอกตูมนี้กำลังสวยกำลังงามเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูดิ
โอ้โห
เนี่ยแค่สองดอก
นี่จะเจอแบบนี้สัก 10-20 โลได้ไหม
ไป
เสียงอะไรลูก
กิ่งไม้ร่วงมั้ง ยุงนี่วี่วี่วี่เลยอะจริงๆ
วี่วี่วี่ อุ้ย นี่ เกือบจะกลับแล้วอะ
ดูครับ โอเค เดี๋ยวลองไปหาจุดอื่นต่อครับ
เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่หมู่หนึ่งนะคะ ก้มดูเล็บหมู เล็บหมู รอยหมู หมูเดินมานะคะ ก็เลยก้มดู แล้วก็มาเจอเห็ดพอดีเลยเนี่ย กำลังพุบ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 
หุย หมูให้โชค
ขอบคุณค่ะน้องหมู นี่ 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 โอ้โหย
อุ้ย
อุ้ยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 ทุกคนนะครับ ดู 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 พุด พุด เนี่ย พุด พุด
เออ เนี่ย โอ้โห
กำลังขึ้นอ่ะ มันปัน
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย นี่ นี่ เอ้า นี่
เนี่ย โอ้
อุ้ย หลุดเลย
อุ้ย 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 เอา อุ้ย เอา
ไป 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 มีปะเนี่ย ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองค่อยๆ คุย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 นะครับ อุ้ย นี่ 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 ข้างๆ ก้อนหิน ข้างๆ ก้อนหิน นี่ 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 อุ้ย ขึ้นรา จะได้เห็นมัน เห็นรามันก่อนนะ อุ้ย นี่สามดอก สี่ดอก อุ้ย ราขึ้น โอ้โห ปันปันเจออีกแล้วครับ อู้
แต่ว่าวันนี้ร้อน ถ้าเราเก็บไว้มันจะโตอีกเยอะเลยนะ
ใช่ แต่ว่ามันอยู่ตรงทาง
กลางทางเลย
เออ
เนอะ
เดี๋ยว
ขุดสักดอกหน่อย อยากรู้ว่ามันใหญ่ไหม
ปันขุดละ
เจอแล้วค่ะ เจอรากไม้ เราก็ไม่ปล่อยไว้แล้วนะ เพราะมันต้องขุดเลย
ใช่ เนี่ยดอกเล็กนี่แหละ กรอบดี
กลัวว่าไอ้นี่ เออ นี่โฮ แต่ว่ามันใหญ่นะเนี่ย เนอะ
อ้วนใหญ่ดี
เนี่ย
โอเค ขุดไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยแกะดินทีหลังเนาะ
โอเค โอเค ให้ดูไง ให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหน
ขุดลึกๆ ระวังนะ เผื่อโดน
อือหือ
แต่ว่ากำลังแทงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ดินก็เหนียวเลยเนาะ
อือหือ โอ้ เอาเท่าที่ได้นะคะทุกคน มันมีแต่เนี่ย รากไม้ เนี่ย ยังได้นะเนี่ย หมู่ที่ 2 โหย ก้านใหญ่มาก เอาไป เอาไปค่ะ วันนี้ก็ถือว่าไม่นี่ฟรี
ไม่เสียเที่ยวนะ
เออ มีแต่
เดินให้รอบไปวงกลมไปเลย มันขึ้นตรงรากไม้ ขี้ดินเป็นปั้นเลยนะครับ
เห็ดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นหมู่เก่าเลยนะ เราต้องเดินหาอย่างเดียว
ขยันเดินนะฮะ
ขยันเดิน ไปดูรอยเก่าไม่ขึ้นปุ๊บ เดินไปมั่วมั่ว เดินไปก่อนนะคะ เผื่อเจออะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ขึ้นไม่เยอะไง
เออ ระวังนะ ข้างหลังก่อนนะ
โอ้โห
ข้างหลัง เนี่ยนะ ข้างหลัง
เนี่ยนะ
นี่ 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 นี่
เออ
อะไร
นี่ไง ขาเห็ด โอ้
เพิ่งขึ้นเหรอ นั่นน่ะ ตรงจอบมา เอ้ย ตรงมีดนั่นน่ะ โอ้ย โอ้ เรามองไม่เห็นนะครับ มันมีสามดอกนี่นะ เสียวโดนนะ
กลัวไปโดนไอ้ที่ขึ้นเพื่อนข้างล่างมากกว่าเนาะ
ใช่ แล้วก็เก็บ
รากไม้อะ
รากไม้ก็เยอะ
เจอดอกเดียวนะ
แต่มาอีกดอกนึงโผล่มา ต้องอันนี้ตัดมันก่อน ตัดดินก่อนนะครับ ไม่ได้เดี๋ยวมันดัดแล้วมันหัก เหลือกี่ดอกอะ อ๋อ มองไม่เห็นนะ <laughs> สีกลมกลืนจัด อันนี้หัวมันหลุดอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนกับปันๆ ละ อุ้ย ขาหัก
อู้
อะไร เพิ่งขึ้นเหรอ เออว่ะ
เนี่ย
เนี่ยขามันใช่ไหม เราไม่เห็นนะ ให้ทำไงอะ ปันๆ ก็
ตกใจเลย
เออ
นี่ก็หมู่ที่สองที่ปันขุดเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็หมู่แรกที่เราได้ค่ะ ก็บานแล้วนะคะ ปันก็จะกลับบ้านไปทำเห็ดแล้วค่ะ เดินมาทั้งวันแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ หน้าปันก็ไม่สวยแล้ว <laughs> นี่ค่ะ สองสามดอกนี้แบบสะใจมากนะ เนี่ยทุกคนคิดดูถ้าเปรียบเทียบอะ ดอกจิ๋วกับดอกใหญ่เนี่ย ถ้าดอกจิ๋วขึ้นใหญ่ขนาดเนี้ยนะ โห ได้เป็นโลแน่นอนค่ะ ไป วันนี้เราก็ได้กับข้าวกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน วันนี้ปันก็จะเอาเห็ดกลับไปต้มยำดีกว่า แซ่บๆ นะคะ โอ้ย ต้มจืด ต้มจืดใส่น้ำปลาก็แซ่บค่ะ เพราะว่ามันได้กลิ่นรสชาติเห็ดเต็มๆ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน